เคล็ดลับชะลอวัยและเติมพลังหนุ่มสาวด้วยเทคนิคนี้ คนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพ มักนึกถึงการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารเสริมตัวไหนดีหมอเฟิร์น อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้ว การดูแลสุขภาพที่ฟรีและให้ผลลัพธ์มหาศาล ง่ายนิดเดียวก็คือการนอนนั่นเอง เพราะเราใช้เวลาในการนอนหลับมากถึง1ใน3ของชีวิตมนุษย์เราเลยทีเดียวนะ การนอนไม่ได้เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่เราพักผ่อนเท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายสามารถรักษาตัวเองได้ด้วย หรือจะให้หมอเฟิร์นพูดง่ายๆ เป็นช่วงเวลาทองคำที่คุณจะชะลอความแก่และความเสื่อมให้กับตัวเองนั่นเอง ดังนั้นคุณจะสังเกตได้ชัดเลยในคนที่นอนไม่พอ หรือมีปัญหาในเรื่องของการนอน ร่างกายของเขาก็จะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่ ทำให้เขาคนนั้นเนี่ยสุขภาพหน้าตาดูโทรมและมีผิวพรรณที่ดูหมองคล้ำ จนนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าแก่ก่อนวัยในที่สุด เมื่อพูดถึงเรื่องการนอน คงจะไม่พูดถึงฮอร์โมนตัวดังอย่างโกรทฮอร์โมนก็คงจะไม่ได้ เนื่องจากเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากในการเจริญเติบโตของร่างกาย แม้ว่าร่างกายจะผลิตฮอร์โมนชนิดนี้ลดลงหลังจากที่คุณอายุ 15 ปี และยิ่งลดน้อยลงเข้าไปอีก เมื่อคุณมีอายุ 60 ปีบวกบวกบวก ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังเข้าสู่วัยกลางคนไปจนถึงวัยชรา จากบทบาทสำคัญที่ฮอร์โมนตัวนี้ไปช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต จึงเปลี่ยนบทบาทใหม่เป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญที่จะไปช่วยคุณในเรื่องของการชะลอวัย เนื่องจากฮอร์โมนตัวนี้สามารถช่วยคุณฟื้นฟูอวัยวะภายในช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และบำรุงทั่วร่างกายของคุณเนี่ยเป็นอย่างดี เพียงแค่คุณสามารถรักษาระดับการผลิตโกรทฮอร์โมนให้ได้มากที่สุด เท่าที่ช่วงอายุนั้นของคุณจะสามารถทำได้ ก็จะช่วยส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง และดูอ่อนกว่าวัยกว่าเพื่อนของคุณในวัยเดียวกันแล้ว ในทางตรงกันข้าม ถ้าฮอร์โมนชนิดเนี้ยผลิตน้อย ร่างกายของคุณก็จะเสื่อมเร็ว ภูมิต้านทานก็จะลดลง ผมคุณก็จะเริ่มงอก ผิวก็จะเริ่มเหี่ยว และมีภาวะกระดูกพรุนได้ จึงเป็นเหตุที่ว่าคุณจะดูแก่ก่อนวัยนั่นเอง ถึงแม้ในปัจจุบันเขาจะมีการฉีดเติมโกรทฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ตาม ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมีแล้ว แต่จริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้นะ ในเมื่อเราสามารถเติมโกรทฮอร์โมนตัวนี้ให้กับร่างกายได้อย่างปลอดภัย และไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่คุณนอนก็เท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าใครก็ตามที่ไม่อยากแก่ก่อนวัย อยากจะดูเด็ก อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จงอย่าลืมช่วงเวลาทองคำที่จะเพิ่มโกรทฮอร์โมนให้กับตัวเองในช่วงเวลา 5 ทุ่มถึงตี 1:30 ทุกวัน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยได้แล้ว ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ